อาบายดีพี่น้องชาวเน็ตเมิร์กคู่นมาหนิเพอะกับผู้วองพ่อแต้แ้วพี่น้องเลยอาหารน้ำไม้น้ำกันมาเนีิทั้งดวงเคียวดวงขาวเปดปลายพร้อมแซ่แบแซ่กันพี่น้องเอ้ยมาเนีิชดๆดเลยนะผูว้ว่งพอแต้น้ำหน้าพระทางเป็นมือกองมาหนิอ๋อมีผู้อาสามหาหานุมไม้เฮยอีกเป็นมหาหาน้มไม้มานเป็นมาเป็นหาเฮ้ยย่างดีมิเตโดงขาวๆจ,จั๊วๆ แปลป่ายก็มีพี่น้องเลยแล้วน้องมีจอกมีบัวพี่น้องเลยอยู่ทัดธรรมชาตรแลลวอยู่บนเนาะบันนาอุยอ้ยอุ้ยล้มบุกล้มตุมแล้วเอ้ยข่าอลไช่อยได้พี่น้องเลยนี่ตะปูดมันพี่น้องเลยอันตะปูดไม่ขยุง่งไม่ดูหนูว้ยเป็นราคาขนาดอันนี้มีแต่แกงกิน ไ้ประโยชน์ค pues ือกันพี่น้องเลยพุ่น <the> จ <smoke again> <fridge> ิเต็มกระตาเลยจะโดงข่าขาวอ๋อโดงขาวโดงขาวอ๋อเท่าเชี่ยบเท่านี่พี่น้องเอ้ยโดงเข่าจวดๆปุ่นอัดสวายอยู่อาจจะจู้หาเธอกับมิเตโดงข่าขาวพี่น้องเอ้ยเอาจิตเต็มกระตาเมื่อนี่แกงตอนเท่งแซ่บๆบอมไม้สดนี่แหละอยู่บนนอกบนหน้าซับจุบ หลายอยู่ได้พอได้ยูได้กินอยู่เปนตกเลยกันพอน,นิ่มเดินห้าเดินหกมันก็อ่อแล้วพี่น้องเลยเอากระชุกคาสวายอยู่เป็นป่ายกลูก่ป่ายดูอยู่ได้จะได้เต็มกระตาเลยจะไหนกันแข่งชัดแชบเซอแมงกีโรเอ็ดเอ็ดกระตุน้นเอ็ดถูนูมาแหละอาพญ่าเป็นถึงปูหาเธอมันเพิ่นอาสาเพิ่นว่า แ่กินแซบนี่จักันเลยโอ้ยจักที่แล้วล่ะไม่แกงเนี่ยแซบรตรงกรรันเด้อมมือเด้อแซม่นด้และเขากำลังเริ่มซุกต้นไม้นอนใบตังกำลังขึ้นกงไฟอยู่ต,ตรงไหนตรงน้ากำลังค้างมอควันติตวดอยู่ จิลจิล้อมาโบมมาอื้อนี่แหละพี่น้องเลยน้อบรรณาพฤกพักช่งแงงลงหอมต,ว,ตวดตวดขาดใบแท้ๆก้อนสิปงพี่น้องเอ้พักช่งแงงนี่แหละปะเด็กึนเตะดังวตวดดังกึะเต,ตะปะเด,ะะเดะ็กไปตรงหอมยาหน้างห้อยๆพี่น้องเอ้ต่ำเอาเองเลยกินแกนเอไม้นั่นกันเด้อนี่เต็มทวยแซ่บแซบมาเนี่ย หอ,อมติดังก็โตูดหอ,อมพะเชะแงงพี่น้องเลยทางนี้จะเต,ตะเลยนะี่โอ้เสืออเอเส้อจิลล์เลยนะเนี่ยเสื้อจิลล์เลยแนวกลับกันนี่พักปอดอกินกับพักปลอ่อยแยบแยบไปอเอย

เข้าอยู่ยน้าพี่เข้าาแซงพี่น้องอะเสร็มาโบน่ยี่แลชีวิตสังคว่าเก็นงนไว้

มีาก้าก็ยู่ในชองให้ช่งหน้าออชินฮอนเจนังไงพี่น้องอะแกงก้อายขึ้นบกง้อนแซ่บได้พี่น้องครัมีก้าแกงกินตอนเทงแซ่บแซบ nó cho chốt chốt cái ngon mơ, Chương Chương mà cái lăng mơ phần tốt mơ chung chơi mà bộ mà hết tuần hết hồ là em mơ khó ơn hết đó ừ. thích ไปไปกิน โอ้อปักยังแหง,งตัวตวดแตงนไม้กับขึ้นหอมเจีชอนเข้าหอมน้องมันกำลังเริ่มชุกเขาแรับเลี่ยบี่ีนองเอ้ยชดน้ำปัมตอน

ขอติดตามวันแน่ขอขอบเจอลายติดตามเัาชมพี่น้องอนะ่ะขอขอบเจอ